สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 400 บาทนะครับในการถอนเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงเนี่ยกรอกข้อมูลอะไรบ้างแล้วก็ถอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับถอนแบบไหนถึงจะได้รับเงินแล้วก็ทำเงินอย่างไรในคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะไปดูวิธีการทำในคลิปกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมสามารถดูในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามชื่อนั้นได้เลยนะครับผมหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งได้เหมือนกันนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับถ้าหากว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยสมัครยังไม่เป็นก็ดูด้านล่างคลิปได้นะครับจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้วยนะครับต่อมานะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินก่อนเลยแล้วกันเนาะเป็นอันดับแรกนะครับก็ให้เราเนี่ยมากดที่เมนูฉันนะครับตรงนี้เลยของฉันนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับเป็นชื่อบัญชี ID คะแนนของเราดูตรงนี้นะอันนี้คือคะแนนของเราการถอนเงินกดตรงคำว่าไถ่ถอนนะครับในการถอนเงินเนี่ยถ้าเราใช้งานในส่วนของ iPhone มันจะไม่สามารถเข้าการถอนเงินได้แต่ถ้าเราจะถอนเงินเนี่ยให้เราใช้งานผ่าน Android เท่านั้นนะการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับก็จะมีช่องทางให้เราเลือกนะครับเป็น True Money Wallet แล้วก็ PayPal เนาะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคะแนนแล้วก็เท่ากับเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับตอนนี้ผมมี 529.74 สตางค์นะครับในการถอนเงินเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่100 200 แล้วก็400 บาทเนาะถ้าเราต้องการถอนนะครับก็เลือกตามรายการที่เรามียอดเงินเพียงพอได้เลยนะครับรูปแบบการถอนเงินนะครับไม่ต้องทำภารกิจก่อนการถอนเงินไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับมียอดเงินครบตามจำนวนนะครับมีคะแนนครบก็แลกเงินได้เลยวิธีการแลกนะครับก็กดเลือกรายการที่เราต้องการแลกได้เลยจากนั้นอ่านข้อตกลงการแลกเงินทั้งหมด4ข้อให้เข้าใจก่อนการแลกด้วยนะจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดฝั่งด้านขวามือนะครับเขียนคำว่าเห็นด้วยกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินรางวัล True Money Wallet นะครับที่เราจะต้องกรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับ ข้อมูลที่1นะครับก็คือชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี True Money Wallet ของเราห้ามใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดนะครับให้เราพิมพ์ชื่อจริงตามบัญชี Wallet ของเราเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับช่องที่ 2 เป็นเบอร์ True Money Wallet ที่เราได้สมัครแอป True Money Wallet ไว้เนาะแล้วก็ช่องที่ 3 เป็นเบอร์ Wallet อีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็กดแลกเงินได้เลยโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นประวัติการแลกเงินนะครับผมก็ได้ทำการแลกเงินไปเรียบร้อยแล้วนะจำนวน 400 บาทนะครับผมตรงนี้เลยนะครับการแลกเงินเนี่ยผมได้ทำการแลกในวันที่ 28 เดือน 7 นะครับ 2024 เนาะเวลาก็ 16:02 น.นะครับอยู่ระหว่างรอดำเนินการในการแลกเงินรางวัลนะครับเขาจะไม่นับในส่วนของวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันหยุดข้าราชการทั่วไปก็ไม่นับรวมเป็นวันทำการนะครับการนับเนี่ยเขาก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันจันทร์นะครับวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับก็คือวันทำงานปกตินั่นเองใช้เวลา 5 วันทำการเนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับผมก็รอการตรวจสอบนะครับถ้าได้รับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ในครั้งถัดไปนะครับตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมแลกไป 400 บาทก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนาะรวมเป็น 600 บาทที่แลกไปนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับยอดเงินเนี่ยก็ยังเหลือที่ 100 บาทเนาะเพราะว่าผมมี 529 นะครับผมแลกไป 400 เนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ 100 บาทเนาะก็แลกในครั้งถัดไปแล้วกันนะครับเพราะว่า 1 วันเนี่ยมันจะแลกได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นไม่สามารถแลก 2 ครั้ง 3 ครั้งได้ใน 1 วันนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเล่นนะครับว่าต้องเล่นตรงไหนทำอย่างไรนะครับเราเริ่มมาที่เมนูด้านล่างซ้ายมือนะครับศูนย์หนังสือนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับที่เราสามารถกดรับฟรีได้เลยนะครับผมที่มันขึ้นตรงนี้กดรับฟรีได้นะสำหรับคะแนนเหรียญทองนะครับ117นะครับผมสามารถรับรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะครับผมถ้าเราต้องการรับคูณ 2 เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูแอดโฆษณาหรือว่าวิดีโอนะเราก็กดดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับตรงหน้านี้นะครับผมก็จะมี 3 เมนูตรงนี้นะครับผมที่เราสามารถทำคะแนนเพิ่มเติมได้เนาะเริ่มจากแท็บโบนัสนะครับผมอันนี้ก็จะมีตัวภารกิจให้เราทำนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเกมตรงนี้ได้นะครับในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ เกมฟุตบอลนะครับผมอันนี้นะ 11.5 นะครับอันนี้เป็น 10 ล้านนะครับผม10 ล้านเหรียญคะแนนเนาะเรามาดูว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยหนึ่งเลยคือให้เราติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราทำภารกิจก่อนนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูว่าตัวภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้เราก็มาใช้ Google แปลภาษาได้นะถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันคืออะไรทำยังไงนะครับก็ควรที่จะดูภารกิจก่อนเนาะก่อนที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับตัวเกมเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจใครที่ชอบการเล่นเกมมากกว่าก็เข้ามาดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับตัวที่2นะครับผมเป็นแ Join Bonus นะครับผมก็คล้ายๆกับอันแรกเมื่อกี้นะครับจะมีเกมต่างๆให้เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งเหมือนกันเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะกดอันที่ 1 หรือว่ากดอันที่ 2 ตรงหน้านี้เนาะอันนี้ยังไม่มีเกมนะครับต่อไปตัวที่3นะครับผม Lucky Draw นะครับก็คือการหมุนวงล้อนะครับในการรับในส่วนของคะแนนแล้วก็สามารถทำการหมุนวงล้อตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มได้เลยนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่าหนังสือแนะนำเนาะหนังสือแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนิยายต่างๆหนังสือต่างๆที่เราสามารถเข้าไปอ่านในการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับผมกดให้ดู1เรื่องนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเริ่มอ่านด้านล่างขวามือกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราสังเกตที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีคะแนนเหรียญทองนะครับผมให้เราทำการอ่านนิยายตรงนี้ไปได้เลยนะครับที่มันขึ้นจอสีดำเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเผยได้เนาะเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับเขาไม่สามารถให้เราเนี่ยอัดคลิปหรือว่าบันทึกหน้าจอได้สำหรับเนื้อเรื่องของนิยายนะครับต่อมาเมนูที่2นะครับในการจัดอันดับนะครับรายการยอดนิยมนะครับที่มีคนเข้าไปดูเข้าไปอ่านเยอะที่สุดนะครับเรียงลงไปเลยครับเมนูที่3นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับหรือว่าการทำรายได้จากการเชิญเพื่อนเพิ่มเติมตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่ 2,000 ดอลลาร์นะครับแจกทั้งหมด100ที่นั่งนะครับผมก็คือ100คนในการทำกิจกรรมนะครับถ้าเราติดอันดับ1ถึง100เนี่ยเขาก็จะมีรางวัลให้เราด้วยนะครับกิจกรรมนี้ก็จะสิ้นสุดอีก7วันทำการหลังจากคลิปนี้ลงไปนะกิจกรรมต้องทำอย่างไรนะครับก็คือตรงนี้นะครับเขาจะต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนครองอันดับนะครับให้ติดอันดับใครเชิญเพื่อนติดอันดับ1ถึง100เนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลไปเนาะเราก็มาดูตรงนี้ว่าเขาจะแจกเท่าไหร่นะครับในส่วนของการติดอันดับ1ถึง100เป็นอันดับแรกก็จะได้รับเงินรางวัลเพิ่มไปนะครับการเชิญเพื่อนนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อส่งนะครับผมนี่ครับคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปโพสต์นำไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยต่อไปเป็นงานนะครับที่เราสามารถเข้ามาทำเพิ่มเติมได้ในการรับในส่วนของคะแนนอันนี้เราก็สามารถกดเช็คอินรายวันได้เลยแล้วก็จะมีตัวภารกิจเพิ่มเติมที่เราสามารถทำเพิ่มได้ในการรับในส่วนของคะแนนเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่4นะครับในการติดอันดับในส่วนของหนังสือไว้นะถ้าเราอ่านไม่จบเราก็มาเพิ่มไว้ตรงหน้านี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการถอนเงินการใช้งานนะครับถ้าได้รับเงินที่ถอนไปแล้วเนี่ยจะลงคลิปอัปเดตให้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ